ดีค่ะทุกคนเพื่อนๆ ช่องอัมพร Iceland Channel นะคะ วันนี้ ถ่าย ดอกไม้ให้ ชมนะคะ ดอกไม้ สวยๆค่ะ ของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ lupina สวยมากค่ะ เดี๋ยวเชิญชมมาอีกครั้งนะคะ ให้ถ่ายเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ ดอก lupina นะคะ เป็นทุ่งเลยนะคะ ทุ่งงามๆสวยๆค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ให้ชมค่ะ สวยมากค่ะ ทุ่ง lupina นะคะ ของประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ งามงาม งามจริงๆ สวยมากค่ะ ของเมืองประเทศไอซ์แลนด์นะคะ อากาศร้อนของประเทศไอซ์แลนด์ มีดอกไม้สวยๆ งามๆให้ชมนะคะ มีอะไรให้ดูมีดอกไม้นะคะ สวยๆ งามๆค่ะ เป็นทุ่งเลยนะคะ ดอก lupina